สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ คุณแม่แตงโมและตำรวจความคิดเห็นตรงกัน ชี้พฤติกรรมธาตุแท้ของกระติก จากที่วานนี้วันที่ 1 มีนาคม 2565 ทางด้านกระติกได้ไปขอขมาคุณแม่ของแตงโม นางพนิดาสิริยุทธโยธิน แต่ทางคุณแม่บอกว่ายังไม่ให้อภัย และหลังจากที่ทุกคนได้ยินคำขอโทษขอขมาและการพูดคุย ระหว่างกระติกกับคุณแม่ของแตงโมแล้วทำเอาวิพากษ์วิจารณ์กระติกจำนวนมาก โดยคุณแม่ก็ได้เปิดใจหลังคุยกับกระติกว่าแม่ตั้งข้อสงสัยเหมือนทุกคนที่กระติกบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น แต่ที่โซเชียลงัดคลิปออกมาคือว่ายน้ำเป็น แถมว่ายแบบมีลูกขี่หลังด้วย แม่โมโหมากๆ มันโกหกเรื่องว่ายน้ำไม่เก่ง แต่ว่ายน้ำเป็นปลาเลย และที่นั่งเถียงเมื่อคืนก็นิสัยไม่ดี อยู่บ้านหรือเวลาเจอกันก็ทำเป็นนอบน้อมอ่อนโยน พูดจากับแม่นอบน้อมมาก ไหว้ตลอด แต่พฤติกรรมนั่งเถียงและกล้าวล้าวแบบนี้ไม่เคยเห็น เวลาไปร่วมงานหรือไปออกรายการด้วยกัน เขาก็จะนั่งอยู่ของเขา ไม่มีมาชวนคุยกับแม่ ทั้งนี้แม่ก็คิดว่านี่แหละคือพฤติกรรมธาตุแท้ของกระติก เพราะตำรวจก็บอกกับแม่แบบนั้นเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ